สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีดที่น่าสนใจอีกเล่มหนึ่งมาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นมีด Mora ผลิตที่ประเทศสวีเดนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Eldris นะครับ Mora Eldris นะครับ เปิดตัวในงาน SHOT Show เมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ เปิดพร้อมๆกับอีก สอง ตัวนะครับ คือ Mora Garberg แล้วก็ Mora Kansbo นะครับ เหมือน สาม ชิ้นที่เป็นพี่น้องกันนะครับ ก็จะมีรุ่นใหญ่รุ่นกลางแล้วก็รุ่นเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นน้องเล็กสุดนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Fire Starter นะครับ เป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษด้วยนะครับ เดี๋ยวจะบอกให้รู้นะครับว่ามันพิเศษตรงไหนนะครับ แกะกล่องมานะครับ ก็จะเป็นมีดพร้อมซองนะครับ ก็จะมีตัวล็อกตัวนี้ด้วยนะครับ อ่า กันมันหลุดนะครับ ดึงออกมาแล้วดูความเล็กของมันนะครับ <laughs> ใบน่ารักดีนะ ตัวใบเป็นเหล็กสแตนเลสนะครับ เหล็กเบอร์ สิบสอง ซี สองเจ็ด ยาวประมาณ สอง นิ้วนะครับ ก็จะปาดคมมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ให้คมบางลงเพื่อเพื่อที่จะใช้งานได้กว้างขวางขึ้นนะครับ ตัวสันมีดนี่หนา สอง มิลนะครับ และด้านขอบเนี่ยก็จะคมๆนะครับ เอาไว้ขูดแท่งแมกนีเซียมได้นะครับ ตัวใบเนี่ยมีกั่นเข้ามาลึกมากนะครับ เกือบสุด เกือบถึงนี่เลยนะ เกือบถึง เกือบถึงรูตรงนี้เลยนะครับ แล้วตัวกั่นเนี่ยจะหนา เอ่อ กว้างประมาณเซนครึ่งได้นะครับ กว้างขวางมากนะครับ เกือบสุดด้ามเลย แล้วก็เซาะร่องบนสองร่อง แล้วข้างล่างร่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาโพลิเมอร์หุ้มมานะครับ ก็จะแข็งแรงขีดสุดแล้วนะครับ ตัวใบเนี่ยส่วนคมเนี่ยเข้ามาถึงจุดนี้เลยนะ เข้ามาถึงจุดนี้เลยนะครับ แล้วเขาเอาโพลิเมอร์ โพลิเมอร์เนี่ยหุ้ม หุ้มคมเลยเข้ามาในนี้นะครับ คือเผื่อเหนียวเต็มที่นะครับ ไม่รู้จะแข็งแรงไปไหนนะครับ มีขนาดเล็กแล้วก็ใช้งานไม่ได้หนักหน่วงอะไรนะครับ แต่ว่าบึกบักเลยนะ แข็งแรงขีดสุดเลยนะครับ รุ่น Eldris เนี่ยนะครับ ตัวด้ามนะครับเป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับ ก็จะเป็นสอง สองเนื้อนะครับ เนื้อตรงกลางก็จะเป็นเงาเงาแข็งๆนะครับ รอบๆขอบๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหนียวเหนียวนะ เหนียวเหนียวจับหนึบๆมือนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวนี้พิเศษหน่อยนึงนะครับ คือมันเป็นที่ระลึกของงาน Fjällräven เอ่อ Thailand Trail นะครับ เดี๋ยวมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวด้ามเนี่ยจับถนัดมือดีมากเลยนะครับ มันเล็กกระทัดรัดแล้วมันป่องตรงกลางนะครับ เหมือนกับ Mora Garberg นะครับ แต่จะเล็กกว่านะ เล็กกว่าแต่พอดีมือนะครับ พอดีมือเลย น่ารักดีนะครับ ก็ตัว ตัวมันเนี่ยนะครับ จะมีมาพร้อมซองนะครับ ตัวซองก็เป็นโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็มี เอ่อหนังเอาไว้ล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ให้ไม่ให้มันหลุดจริงๆแล้วมันใส่เข้าไปมันก็ไม่ไม่ได้หลุดแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าเขาล็อกไว้อีกทีนะครับ เผื่อว่าเราใช้งานแล้วจะได้ไม่หลุดนะครับ ก็จะมีเชือกพาราคอตมาด้วยนะครับ ไว้คล้องคอนะครับ มีด ลักษณะเนี้ยจะเขาไว้คล้องคอนะครับ เพราะว่าตอนที่ใช้งานในประเภท outdoor นะครับ เดินป่าแคมปิ้งอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสะพายเป้นะครับ แล้วเราจะมี hip belt นะครับ เป็นตัวเป้นะครับ จะมีเข็มขัด hip belt ใหญ่ๆ ที่คล้องกับ ตัวเอวเรานะครับ ก็จะพกมีดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมันมันจะเป็นเข็มขัดที่ไว้ล็อกกับตัวเอวนะครับ เราก็จะคล้องคอเอานะครับ ใช้เป็นมีดนะครับ แล้วก็มันใช้งานทั่วไปในแคมป์ได้ดีเลยนะครับ ใช้หั่นซองเครื่องปรุงนะครับ ตัดถุงขนมนะครับ จะตัดจะงัดจะแงะอะไรได้หมดนะครับ ผมเคยไปงานเวิร์กช็อปของร้าน outdoor ร้านหนึ่งนะครับ ก็ จะทำช้อนจากไม้นะครับ ตอนนั้นผมใช้มีด Mora รุ่น Companion นะครับ แล้วผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะมือเท่าไหร่นะครับ เพราะ Companion มันจะเล่มยาวอย่างแค่นี้นะครับ แต่เราใช้งานจริงๆอะแค่นี้เองนะ ส่วนที่ใช้งานนะครับ ใช้เหลานะครับ ใช้เหลาก็ลักษณะแบบนี้นะครับ จับเหลา ผมว่าถ้าตัวนี้แจ๋วเลยนะครับ ใช้แงะก็ใช้ตรงปลายเนี่ยครับ แงะสบายเลย มันจะถนัดมือนะครับ ในงานในงานแคมปิ้งในงานอะไรพวกนี้นะครับ ในงานกระจุกกระจิกนะครับ ทำเชื้อไฟนะครับ ทำเชื้อไฟหรือว่าใช้ ทำอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับ ในงานกระจุกกระจิกในแคมป์นะครับ หมายถึงว่าใช้เหลาใช้หั่นได้ดีมากนะครับ ก็จะเป็นมีดที่ใช้งานในแคมป์ได้ดีนะครับ มาพูดถึง Fjällräven นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้นะครับ Fjällräven Thailand Trail นะครับ Fjällräven เนี่ยนะครับ มันเป็นการเดินป่านะครับ เป็นรายการของเมืองนอกนะครับ มันเกิดขึ้นที่ประเทศสวีเดนนะครับ เป็นการเดินป่าระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลนะครับ ก็จะใช้ชีวิตกลางแจ้งกันนะครับ หลายคืนหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นการแบกเป้เดินป่านะครับ ก็จะใช้อุปกรณ์ต้องดีนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบา ก็จะผ่านป่าธรรมชาตินะครับ เป็นป่าเป็นเขา เป็นหินลำธารนะครับ พวกทะเลสาบอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็เป็น trail ที่เขาว่าสวยที่สุดในโลก trail หนึ่งเลยนะครับ เอ่อ Fjällräven Classic นะครับ อันนั้นที่ประเทศสวีเดนนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะ ทำ คือเหมือนกับทำ Fjällräven Classic นะครับ แต่ว่าเป็นในเมืองไทยนะ เดินอยู่ทางเหนือนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นมีดที่ระลึกนะครับ กับงาน Fjällräven Thailand Trail นะครับ เล่มนี้เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะมีโลโก้จารึกไว้บนตัวมีดนะครับ จะมี สาม รุ่นนะครับ มีทั้ง Garberg ทั้ง Kansbol แล้วก็ทั้ง Eldris นะครับ ที่เป็นมีดที่ระลึกแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีจาน ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นมีดที่ระลึก ถ้าเป็นซื้อ Eldris ธรรมดาก็จะไม่มีตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นพิเศษหน่อยนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่พิเศษอีกอันนึงนะครับ เป็น Fire Starter นะครับ นี่ครับอ่าเป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับ จะเป็นขูดนะครับ ใช้ขูดจุดไฟได้นะครับ ตัวนี้ก็จะ เขียนว่า Mora Knife นะครับ ก็จะคล้องคล้องกับสายพวกนี้นะครับ ติดไปด้วยนะครับ เวลาจะใช้งานนะครับ ก็เขาให้สายหนังมาเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะเอาชิ้นหนังเนี่ยนะครับ อ้อม อ้อมไปล็อกแบบนี้นะครับ เอานิ้วเกี่ยวไว้นิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ชิ้นหนังนี่ล็อกแบบนี้นะครับ มันก็จะตึงเลยนะครับ ทีเนี้ยเราก็จะใช้สันมีดนะครับ ที่เป็นที่เขาไม่ได้เก็บคมด้านข้างมานะครับ ขูด นี้นะครับ ก็ก่อไฟได้นะครับ ก็จะเป็นแท่งแมกนีเซียมนะครับ ที่แถมมากับตัวท็อปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Mora Eldris นะครับ ที่เป็นตัวพิเศษนะครับ ที่ระลึก Fjällräven Thailand Trail นะครับ น่ารักดีนะสำหรับมีดที่ใช้ในแคมป์นะครับ เวลาเรา เข้าไปแคมปิ้งหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็คล้องคอไว้นะครับ เวลาจะใช้งานไม่ต้องเดินหานะครับ มีดอยู่ที่ตัวเราเลยนะครับ เนี่ยเป็นมีเชือกพาราควอตไว้ให้เราคล้องคอด้วยนะครับ น่ารักดีนะ ผมมีสองตัวแล้วนะ เป็นเป็นพูดง่ายๆว่าเขาออกมาพร้อมกันนะครับสามตัว ผมมีกาเบิร์กตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ Eldris มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับมีด Mora รุ่น Eldris นะครับ เป็นตัวพิเศษ นะครับ ตัวนี้เป็น ที่ระลึกด้วยนะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ